สนุกมากๆนะคะ เราก็มาสู่ช่วงสุดท้ายกันแล้วนะคะ
ใช่ค่ะพี่หมอ
อืมขอบคุณมากๆเลยวันนี้มุกมาร่วมสนุกกับเรานะคะขอเสียงตบมือให้น้องมุกด้วยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ก็อยากจะบอกว่าดีดีใจมากที่แบบพี่หงเนี่ยชวนมาเออรู้สึกว่า โอ้ย
โอ้ซึ้งไปอีก
อ่า ยังไม่ได้พูดเลย
คือไม่ไม่ไม่ค่อยได้มีโอกาสเอ่อร้องเพลงกับน้องบ่อยนะคะ แล้วก็น้องก็เป็นคนเก่ง มีแบบมีเสน่ห์มากๆทุกครั้งที่เราดูน้องโชว์เราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเจ๋งอ่ะเราก็เลยอยากให้น้องแบบได้มีโอกาสมาโชว์ตรงนี้นะคะ ก็ดีใจมากวันนี้
ใช่ดีใจเหมือนกันรู้สึกแบบที่เขาดูแลแบบเหมือนแบบเป็นส่วนหนึ่งของคอนนี้เลยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ แน่นอนอยู่แล้วเป็นส่วนหนึ่งของพี่เสมอสี่ปีแล้ว
เอ้ ยใช่สิไปแล้ว
เขารักน้องมากค่ะขอบคุณมากแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับน้องพ่อแม่น้องที่มาวันนี้ด้วยนะคะ
ขอบคุณมากมากเลยนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวไปเจอกันข้างล่าง ข้างล่างตรงนี้นะอ้าว
โอเคถ่ายรูปกันถ่ายรูปกันอันนี้เรามีของ
โอเคได้
ดอกไม้สวยๆเหมาะกับคนสวยๆค่ะ ขอบคุณนะ
ค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวของมุกก็มีให้พี่หงเหมือนกันนะเออ
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์อะไรเบอร์นั้นคะ เดี๋ยวเราก็จะไป
ใหญ่อีกอ่ะ
เฮ้ยเราต้องแบบนานๆทีไงก็ยินดีด้วยกับคอนอีกครั้งหนึ่งนะคะ
แล้วเราก็ได้แต่งงานกัน
อันนี้ถ่ายรูปนานกว่าร้องเพลงอีกนะคะ ไป เจอกันข้างล่างนะคะ
ฝากพี่ฝากลงไปด้วยแล้วกันทุกคนเดี๋ยวเวลาอีก ไม่มากนะคะแล้วก็เดี๋ยวช่วงหลังเดี๋ยวเรามาสนุกกันยาวๆไปเลยแล้วกันยังยังมีเสียงอยู่ใช่ไหมขอเสียงขอฟังเสียงหน่อย โอเคเมื่อกี้เต้นกันไปเยอะมากนะคะเดี๋ยว เดี๋ยวช่วงต่อไป วันนี้ก็มีเพลงหนึ่งจะมาร้องให้ฟังนะคะเป็นเพลงซึ้งๆนะคะก็พูดตรงเลยก็ ขอนั่งตรงนี้ได้ไหมอยากอยู่ใกล้ๆกันนะ ได้ปะขอนั่งตรงนี้แล้วกัน Can I sit here? Yeah. มีนิทานจะเล่าให้ฟังค่ะ กาลครั้งหนึ่ง พบใครคนหนึ่งทำให้ฉันสุขใจ กาลครั้งหนึ่ง ทุก ช่วงเวลาเราเคยมีกันใกล้ๆ แต่กาลครั้งหนึ่ง สุดท้ายไม่จบลงตรงชั่วนิรันดร์เสมอไป กาลครั้งหนึ่ง ชีวิตเลือกเส้นทางให้เรามีอันต้องไป เรื่องราวของฉัน เดินต่อไป จากตรงนั้น ไกลสู่ไกล เหมือนจะไกลจนลืมว่าเคยเกิดสิ่งเหล่านี้ แต่ในวันที่ฝน ร่วงลงจากฟ้า วันที่มองหา ใครก็ไม่มี วินาทีหนึ่งจะมีบางอย่างที่สำคัญ ปรากฏในใจฉัน กาลครั้งนั้นยังอบอุ่นในใจ รู้สึกทุกครั้งว่าเธอยังดูแลฉันไกลๆเมื่อมองฟ้าแล้วท้อหายใจ มันเราได้พูดกัน เรากับเธอนั้นไม่เคยจากไปไหน หรือคงยังส่งยิ้มให้กำลังใจอยู่ในความทรงจำ ทรงจำหากชีวิตนี้เร็วดังความฝัน กาลครั้งหนึ่ง ดีใจนะที่เราพบกัน เรื่องราวของฉัน เดินต่อไป จากตรงนั้น ไกลสู่ไกล เหมือนจะไกลจนลืมว่าเคยเกิดสิ่งเหล่านั้น แต่ในคืนนั้น เกินจะต้านทานคืนที่มองหา ใครก็ไม่มี วินาทีหนึ่งจะมีบางอย่างที่สำคัญ ปรากฏในใจฉัน กาลครั้งนั้นยังอบอุ่นในใจ รู้สึกทุกครั้งว่าเธอยังดูแลฉันไกลๆเมื่อมองฟ้าแล้วท้อหายใจ เหมือนเราได้พูดกัน เรากับเธอนั้นไม่เคยจากไปไหน และคงยังส่งยิ้ม ให้กำลังใจอยู่ในความทรงจำ หากชีวิตนี้แล้วดังความฝัน กาลครั้งหนึ่ง ดีใจนะที่เราพบกัน ฉันจะอยู่ และจะรู้ว่าทุกนาทีนั้นแสนพิเศษฉันจะทำทุกทุกสิ่ง เธอภูมิใจเมื่อได้เห็น เธออยู่ตรงนั้นสบายดีไหม ฉันอยู่ตรงนี้ยังเหมือนเดิมคิดถึงเธอทุกวัน หากชีวิตนี้แล้วดังความฝัน กาลครั้งหนึ่ง ดีใจนะที่เราพบกัน กาลครั้งหนึ่ง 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 ดีใจนะที่เรา พบกัน นิทานสนุกไหมคะ สนุกไหม อะไรคะนี่ว่าไงคะ สนุกสนุกซึ้งเลย เอามาเรา